ครับ สวัสดีครับ โดมจักรพงศ์จากกรุงเทพประกันชีวิตนะครับ ผู้บริหารสายงานช่องทางตัวแทนนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่งาน Grand Open House นะครับ ก็เราเปิดบ้านกรุงเทพประกันชีวิตนะครับเปิดโอกาสมุมมองในอาชีพนะครับของตัวแทนและที่ปรึกษาการเงินภายใต้ธีมนะครับ งานที่ใช่ใช้ชีวิตที่ชอบนะครับ Live a Life Beyond Imagination นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ธุรกิจประกันชีวิตนะครับก็เติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับ อาชีพตัวแทนและที่ปรึกษาการเงินเองก็เป็นที่ยอมรับเป็นที่ต้องการเป็นที่สนใจของคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งในระดับที่มาเป็นให้คำแนะนำแก่ลูกค้านะครับในการวางแผนการเงิน จนไปถึงวันนี้นะครับก้าวมาสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจแบบเต็มตัวนะครับ วันนี้เองกรุงเทพประกันชีวิตเรามีเป้าหมายครับที่ต้องการเติบโตเป็น 2 เท่าใน 5 ปีให้ได้นะครับภายใต้กลยุทธ์หลัก S M และ L นะครับ S ก็คือ Special Campaign เรามีโปรเจกต์มีโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับเพื่อเป็นตัวกระตุ้นให้ฝ่ายขายหรือว่าผู้ที่สนใจเข้าสู่อาชีพเนี่ยเข้ามาเลือกตัดสินใจอยู่กับกรุงเทพประกันชีวิตนะครับ M ก็คือ Modernization การปรับปรุงกิจกรรมต่างๆ ให้มีความทันสมัยความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ งานในวันนี้เองก็เป็นส่วนหนึ่งของธีม Modernization ที่เรามีการปรับปรุงนะครับเรื่องของการทำงานรูปแบบการ recruit ทั้งเนื้อหารูปแบบวิทยากรนะครับแล้วก็สื่อต่างๆนะครับในวันนี้เราก็จะมีการเปิดตัววิดีโอตัวใหม่ของกรุงเทพประกันชีวิตนะครับเป็นสื่อที่จะแนะนำอาชีพ แนะนำบ้านกรุงเทพประกันชีวิตให้กับผู้ที่สนใจนะครับมารู้จักกับกรุงเทพประกันชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับกรุงเทพประกันชีวิตเตรียมความพร้อมนะครับก็คือ journey นะครับในการที่จะดูแลตัวแทนใหม่ ตลอดระยะเวลา 1 ปี หรือจนผลักดันเขาก้าวเข้าสู่เป็นผู้บริหารตัวแทนนะครับ เรามีคอร์ส Welcome Training ให้นะครับในการรองรับคนที่เข้าสู่อาชีพนะครับ ซึ่งก็จะจัดประจำที่สำนักงานใหญ่ แล้วก็สาขาหลักๆของเรานะครับทั่วประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นความมั่นใจอันหนึ่งว่าตัวแทนของเราจะได้รับการฝึกอบรมนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้น นอกจากนั้นเรายังมีรูปแบบกิจกรรมในลักษณะของการเป็นค่ายนะครับรวมพลังรวมตัวกันเพื่อให้มี engagement ระหว่างคนรุ่นใหม่ที่เข้าสู่อาชีพด้วยกันนะครับหลังจากที่ตัวแทนนะครับมีผลงานมาระดับหนึ่ง เราก็มี celebration สำหรับตัวแทนใหม่ในรอบปี แล้วก็ยังมีการแข่งขันพิเศษนะครับสำหรับ Top New Agent นะครับได้เดินทางไปสัมมนาดูงานประเทศญี่ปุ่นหนึ่งในบริษัทพันธมิตรของเราก็คือนิปปอนไลฟ์ครับอาชีพที่ใช่นะครับคืออาชีพที่สามารถตอบโจทย์นะครับเรื่องของรายได้ครับไม่มีขีดจำกัด กรุงเทพประกันชีวิตนะครับก็มีแผนรับรองรายได้นะครับก็คือเรียกว่า Smart Program ในวันนี้เราก็เป็นเวอร์ชัน 2024 เรามีการอัปเกรดตัว Smart Program ให้เป็น Smart Professional Program นะครับมีทั้งระดับ Smart Professional Agent Smart Professional Financial Advisor นะครับแล้วก็ Smart Professional Leader ครับซึ่งมีแผนรับรองรายได้สูงสุดถึง 84,000 บาทต่อเดือนนะครับก็เป็นเรียกว่าการันตีรายได้ตลอดทั้งปีเนี่ยกว่า 1 ล้านบาทเลยครับก็ให้ความเชื่อมั่นกับคนที่มีศักยภาพ คนที่ตั้งใจจะมาเป็นตัวแทนหรือผู้บริหารตัวแทนเต็มเวลาเนี่ยก็สามารถเลือกกรุงเทพประกันชีวิตนะครับแล้วก็มาประสบความสำเร็จในอาชีพตัวแทนและที่ปรึกษาการเงินที่จะมีรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัด แล้วก็มีความมั่นคงในอาชีพครับทุกท่านมาร่วมงานกับเราในวันนี้ตัดสินใจเลือกงานที่ใช่จะได้มาใช้ชีวิตที่ชอบด้วยกันครับขอบคุณครับ